สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าคนสวย <laughs> วันนี้ยายมีสวนหน้าบ้านมาฝากทุกคนนะคะ ยายมีสวนหน้าบ้านมาฝากทุกคนค่ะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่คือดอกหางลิงหนูนะคะ ดอกหางลิงค่ะแม่จ๋า <laughs> โอ้ยยายเอ้ย เขาก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูหนูก่อนนะคะ หน้าบ้านก็จะประมาณนี้จ้า เชิญรับชมได้เลยนะคะ เชิญจ้า บรรยากาศหน้าบ้านจ้า ชมสวนหน้าบ้านของยายนั่นเอง นานๆมาบูรณะต้นไม้ทีหนึ่งนะคะ อันนี้หยอกพุทธนะคะ พุทธเขาเอาไว้แต่ก่อนนี่เขาจะ ผู้เฒ่าผู้แก่เขาจะเด็ดช่อแบบนี้ เวลาไปไหว้พระเขาจะเด็ดช่ออย่างนี้ เขาจะซื้อหาไม่ไหวนะคะ บ้านเรานี่ ถ้าบ่ซื้อก็บ่ได้บูชาพระบ่แต่สมัยก่อนนี่คือนี่แหละเขาใช้อย่างนี้แหละเขาก็จะเด็ดเป็นยอดแบบนี้ ยอดหาคู่ขันหาแต่งขันหาประมาณนี้ แต่งขันห้า อันนี้ก็ นาคราชค่ะ นาคราช นาคราชของยาย ปลูกไว้นานแล้วแต่ไม่ได้เปลี่ยนดินเปลี่ยนอะไรมันก็เลย ไม่สวยเนาะ คนไม่ได้ดูแล อันนี้นาคราช อันนี้ก็นาคราชเหมือนกันค่ะ แต่อันนี้เขาสายพันธุ์แบบ ตัวเมียเขาจะบอกว่านาคราชตัวเมีย ตัวนี้หายากนะคะ ไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมี ไม่ค่อยเจอค่ะ อันนี้คือดอกของเขานะคะ นี่คือดอกของเขา ตัวนี้ก็นาคราชด่าง จะประมาณนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็นาคราชด่างค่ะ นาคราชด่าง ปกติถ้าดินดี ดินดีได้ดินได้ปุ๋ยเขาก็จะด่างสวย ด่างสวยเลยค่ะ ด่างสวย แล้วก็จะ แต่อันนี้ก็คือการขาดการบำรุงเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตระกูลแคนตัสทั้งหลายกับตระกูล กระบองเพชร <laughs> ไม่รู้เป็นอะไรชอบ อันนี้ก็คือขาดการบำรุงดูหน้า ดูหน้าผิวเขาก็รู้ ปกติผิวเขาจะสวย นี่วันนั้นดูแลเขาไป เดี๋ยวเขาก็ขึ้นอีก เดี๋ยวเราค่อยมา มาขัดอีกรอบหนึ่ง ก็ยังดีกว่าวันนั้นอยู่ ดีกว่าวันนั้นอยู่ ถือว่าโอเค อันนี้ อันนี้กินผลได้นะคะ ต้นนี้กินผลได้ ต้นนี้กินผลจำชื่อไม่ได้แล้วแต่ก่อนนี่จำแม่นค่ะ จำแม่น จำแม่น ใครจำได้ก็ เขียนบอกยายที ยายจะได้รื้อฟื้นความจำอยู่ มีอันนึง อันนี้ด่างค่ะ อันนี้สวย ไปเห็นของเขาปลูกไว้นี่เต็มพืชเลยสวยค่ะ สวย ก็เลยซื้อมาตั้งแต่ ได้สามกิ่งแค่นี้ ซื้อเข้ามาตั้งแต่สามกิ่งแรกอย่างเงี้ย สามกิ่งก็ไม่ใช่สองร้อยประมาณสองร้อยกว่าบาทนี่แหละยายซื้อมา ตอนยายเล่นมันยัง ยังแรงอยู่ยังแรงอยู่ <laughs> อืม อันนี้นี่ คออ่อนลงเชีย ทำไมเขาอ่อน เป็นอะไรของเขา ยายก็งงว่าทำไมเขาก็น่าจะ ขึ้นชันๆอย่างนี้ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ดอกขนมปังค่ะ อ้าว <laughs> นี่ดอกขนมปัง จะหลากหลายสีมากเลยนะคะ แต่บ้านยายทำไมได้สีเดียว ต้นนี้เขาก็ใหญ่ เฟื้อยเลยนะคะ ยายยังถอนถอนหญ้าไม่เสร็จเด้อพี่น้อง ทำไมถึงถอนหญ้าไม่เสร็จ ฝนตกตลอดค่ะ ฝนตกตลอด อันนี้ดอกเขาจะสวยดอกใหญ่นะคะนี่ ยายเอามาลงตรงนี้พอมันล้นกระถางยายก็เลยเอามาลงตรงนี้เลยค่ะ เอาเข้ามาลงไว้ อันนี้ก็ ไม้อันนี้ก็คือไม้มงคลนะคะ ต้นแย่แย้ใครรู้จักต้นแย่แย้ ตัวนี้เขาเอาไว้ขอหวย <laughs> สายมูต้องดูต้นนี้นะคะ ใครสายมูต้องดูต้นนี้ค่ะ อุ้ยตอนยาย ตอนยายเล่นหวยน่ะ ยายไปหาขอมาเลยเด้อ นี่บ้านไหนมีนี่กว่าจะขอเข้ามาปลูกได้ ตอนนั้นขอแต่ละทีนี่ออกตามใบนะคะ หวยเขาจะออกตามใบ ได้จริง ได้จริง เพราะว่าเราศรัทธา ความศรัทธาเนาะ ความเชื่อมั่น เราขอจริง ขอจริงได้จริงค่ะ ขอจริงได้จริง ก็เรียกต้นแย่แย้ สายพันธุ์หนึ่งค่ะ สายพันธุ์หนึ่งนะคะ สวยอยู่ รู้สึกว่าจะโดนขโมยกิ่งไปอยู่นะ นี่กำลังจะออกดอก เขากำลังจะออกดอกพี่น้อง กำลังจะออกดอก มีความรู้สึกว่าจะโดนสับโดนอะไรไปนะ เพราะฝั่งนี้มีแต่สายพันธุ์ดีๆ อันนี้ก็เหมือนจะ มันจะมีอันนึงที่กินใบอ่ะ อันนี้อัปเดตหางลิงอยู่บ้านนะคะ ต้นตระกูลเขาอยู่นี่ <laughs> อันที่อยู่กรุงเทพไหนก็คือลูกเขาค่ะ เออ ต้นตระกูลเขาอยู่นี่ พ่อแม่ตระกูลเขาอยู่นี่ค่ะ แก่เฒ่าชรากันหมดแล้วอยู่นี่ ว้า นี่นี่คือดอกของเขานะคะ ดอกของเขาไม่ใช่ขี้เหร่นะ ดูหางเขาเฟื้อย สีขาวเฟื้อยเลย เป็นพวงเป็นพวงเลยนะคะ นี่แหละ ยายไปหลงรักเขาแบบนี้แหละ อืม ยายไปหลงรักเขานี่ ตอนยายเอฟมานะคะ เขาวัดนะคะ เซนละสิบบาทนะ ยายเอามานะ เขาวัดให้เป็นเซนเด้อ เซนละสิบบาทเด้อพี่น้อง อืม อยากได้ร้ายอยากได้ทุนนะ จดเฟื้อยเลยค่ะ ร่วงก็มีพี่น้องดูสิ โอ้ย แห้งเหี่ยวไปแล้วนี่ แบบนี้ทำไมไม่มีใครอยากได้นี่ อืม หลายต้น หลายต้น หลายต้นนะคะ เดี๋ยวนี้ก็ขยายออกไปอยู่ข้างนอกนะ อันนี้คือเขาโดนฝนค่ะ โดนฝน หางก็เลยไม่ค่อยฟูเท่าไหร่ นี่ถ้าประมาณหนึ่งหางเขาก็จะฟูเฟื้อยเลยจ้ะ ฟูเฟื้อยเลยนะ เนี่ยก็จะประมาณนี้ กลุ่มนี้ ประมาณนี้นะคะ ยังไม่ถอนหญ้านะ อย่าว่ารกนะ เพราะมันแฉะมากเลยค่ะ แฉะฝนตกตลอดนี่ขึ้นมาอีกแล้วจะตกอีกแล้วนี่ รอให้แดดให้ถอนก็ไม่ได้ค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกท่านด้วย เดี๋ยวยายก็จะลาด้วยแค่นี้ก่อนนะคะ ด้วยภาพนี้นะคะ ว่าจะพาเข้าไปดู เรือนโรงเรือนแคนตัส <laughs> เอาไว้วันหลังก่อนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ